โอ้เป็นไงน้องไหมคะเป็นได้พอได้บ่ลูกค้า
สวัสดีค่ะ พอได้อยู่ค่ะแบบเงียบๆแดนเป็นแถวห่างห่างนอกอะค่ะ
ทางนอกเนาะ
ค่ะบ่คือแถวในอำเภอ
แต่ก็อย่างดีอย่างที่มันอยู่ติดถนนนะ
ค่ะพอได้อยู่ค่ะ
อืม เออตรงนี้เขาเอิ้นหมูอย่างนะ
อันนี้หมู่หกค่ะฝั่งนี้หมู่หกฝั่งคุณหมู่สาม
โอ้นี่หมูหก
จ้ะ
บ้านซับเปิบ
ค่ะบ้านสะเปิบค่ะ
อืมเอาแล้ว หลังบุงหลังบ้านยังได้เฮ็ดสวนได้ปลูกผลไม้ยังได้บ่
มีอยู่ค่ะมีทุเรียนต้นหนึ่งแล้วก็มีมะยงชิดมีมะพร้าวอะไรยังไปอย่างเงี้ยค่ะน้อยนงน้อยนาพอได้กินค่ะ
ได้รับผลแล้วอย่างไร
ทุเรียนได้รับผลค่ะ
อุ้ยจักปีแล้ว
เจ็ดแปดปีแล้วค่ะ
โอ้หลุงยักษ์เฮ็ดอย่างพาไปเบิ่งได้ได้บ่
ได้ค่ะพอดียายเพิ่นปลูกไว้ <laughs> ได้ค่ะยายเพิ่นปลูกไว้ให้
โอ้กำลังนี้กำลังเฮือทุเรียนอยู่เนี่ย เอออ่า ไปไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งจังหน่อยได้
ค่ะ
โอ้ผมต้องซอกแซกซอกแซกหาสวนทุเรียนให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ เนี่ยสวนใหญ่บ้างแล้วก็ปลูกทำนองว่า อ่าไม่ได้ตั้งใจปลูกอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับ การทำทุเรียนนะครับไม่จำเป็นเราจะต้องทำเป็นสวนใหญ่ๆเพื่อการค้าใดๆนะครับ อยู่หลังบ้านมีเนื้อที่เล็กๆน้อยๆที่มันเศษเหลือจากเราทำบ้านเรือน ก็มาปลูกนะครับอย่างเช่นเจ้าเนี้ย เขาปลูก เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า เนื้อที่มันเศษนะครับปลูกทุเรียน อันนี้จากปีแล้วก็นะ
ประมาณเข้าปีที่แปดค่ะ
ปีที่แปดบ่ได้ดูแลมันยังพิเศษเลยใช่ป่ะ
บอค่ะ
ปล่อยไปธรรมชาตินี่
ปล่อยธรรมชาติเลยค่ะ <chuckles>
<laughs> มีโรคมีภัยยังบ่เนี่ย
เอ หนูส่วนมากอ้ายอีเป็นคนเบิงค่ะก็คือเบิงแดก็มันก็ยังบ่เคยเจอแบบแบบส่วนใหญ่ๆเข้าลงค่ะ
พวกปุ๋ยพวกยานี่บ่ได้นั่นเลยนะ
บ่ค่อยเลยค่ะบ่ได้กับเขาเลย
โอ
ส่วนมากก็คือ้น้ำล้างจานแล้วกันก็ไล่เข้ามาซื่อๆแล้วก็ถ้ามันแห้งจัดๆเขาก็อายมาเบิ่งว่ารดน้ำบ่อะไรเงี้ยค่ะ
เออ มันมันไผเป็นคนปลูกก็
แม่ค่ะแต่แต่ยายแต่แทนเสียแล้ว <chuckles>
ยาย โอ้ โอ้เสียละ
จ้ะ
นี่อายุแปดปีแล้วใช่ป่ะ
ค่ะ
เริ่มเป็นจักปีแล้วนะ
เริ่มเป็นปีที่สามแล้วค่ะ
ปีที่สาม
ค่ะปีแรกได้สิบเอ็ดลูกลูกใหญ่สุดเจ็ดโลค่ะ
ปีที่สอง
ปีสองนี้ได้สองลูกค่ะได้สี่โลลูดเบิร์นลนค่ะ
อ้าว มันโลน
ค่ะปีสามนี้เหลือเจ็ดลูกค่ะ
โอ้วันนี้ครับปีปีนี้ปีสี่แน่นอน
ปีนี้ปีสี่ค่ะ
เราใส่เราสังเกตเบิ่งดอกนี้มันลายทอปีกายบ่
ปีนี้ไร่กว่าค่ะ
โอ
แต่ก็ลุ้นเพราะว่าลมมันแห้งค่ะเวลาบ้านเฮาลมมาแล้วลมมันแห้ง
ลมมันแห้งเออ เอ่อท่านผู้ชมอาจจะสังเกตดูนะครับด้านหลังถัดจากตรงนี้นะครับต้นทุเรียน ประมาณสัก สองเมตรครึ่งประมาณนี้ก็จะมีมะยงชิด ต้นหนึ่ง อ่าพอแพนกล้องขึ้นไปทางขวามือขึ้นไปอีกนิดนึงก็มะยงชิดอีก คือปลูกเป็น ลักษณะว่ามีที่ตรงไหนพอว่างก็ปลูกเขาไม่วัดว่าระยะห่างระหว่างต้นระหว่างแถวเท่าไหร่เพราะมันไม่มันไม่มีแถว นะครับ อันนี้ก็ปลูกมา เจ็ดแปดปี ข้างล่างก็จะเป็นสระบ่อเล็กๆถัดไปก็จะเป็นทุ่งนา ก็ใน ในนี้นะครับก็อยู่ในเขตของบ้านซับเปิบตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ นอกนั้นเขาก็ยังปลูกเอ มะนาวนะครับ หน่อมุงหน่อไม้มะขามนะครับมะพร้าวมะพร้าวมี ก็ในลักษณะที่ว่าเราไม่ได้ทำเป็นสวนเป็นกิจจลักษณะเรามีพื้นที่นิดหน่อยแล้วก็ปลูกไว้ นะครับอย่างทุเรียนนี่ก็ปลูก เรียกง่ายๆคือปลูกทิ้งอ่ะ แต่แต่ก็ได้รับผล แค่ได้กินนะครับไม่ต้องซื้อขายอะไรเราไม่ต้องเสียตังค์ซื้อแล้วก็ไม่ต้อง อขายอะไรต่างๆนะครับก็เอาไว้กิน แค่นี้ก็เหลือแหล่แล้วนะครับเหลือกินเหลือ อยากอย่างมะยงชิดนี่ก็สามารถที่จะ เหลือกินก็เอาขายได้ เป็นบอเก็บค่ายบ่
เอปีที่ก่อนได้ค่ายอยู่ค่ะ เข้ามาข้อซื้อแต่โดยปกติคืออีแจ๊คค่ะ <laughs> แจ๊คค่ะบ่ค่อยได้ขาย
แจ๊กหรือ โอ้มื้อนี้มื้อนี้บ่พออีแจ๊กเนาะมันยังบ่
เออวันนี้บ่บ่สู้แค่เลยค่ะกำลังเริ่มใหญ่
เอ๊ะแล้วตอนนี้จำในบอลเป็นยังไงนะมันตอนนั้นนะ ที่มันแตกกิ่ง
อันนี้มันมันเข้าในบ้านค่ะ ก็เลยมันมันติดหลังคาก็เลยขายมันออกค่ะ
เอ่อที่หลังคาละหานออก
ค่ะ ติดหลังคาเลยหานออก
คำว่าหานเนี่ยนะครับหานก็คือย่อมาจากรอเรือนะครับราน ลานกิ่งนะครับ
เพิ่นมาเบิ่งต้นทุเรียนค่ะ
ลานกิ่ง ตรงข้างๆบ้านเขายังปลูกอีกนะเนี่ยดู
นี่เป็นชมพู่ของทับทิมค่ะ
ชมพู่
ไอ้ซี่เมื่อนั้นนะคะ
พักกิ่ง อืม
ชมพู่ทับทิมน้องส่งสั่งหมากำลังติดดอก ปีเข้าปีที่สามค่ะ
โอ
กำลังลุ้นไว้อีได้กินมากคุณบอก
้ อืมแต่ต้องต้องติดต้องเลือกให้เขาได้กินได้ละ
<laughs> กำลังลุ้นค่ะ แล้วก็มีน้อยนายายแกปลูกกับตาแกปลูกแซมแซมแซมค่ะ
ก็ยังมีทุเรียนมาปลูกไว้ตรงนี้อีกนะครับ เนี่ยต้นสูงลิบเลยเนี่ย ตัวโยงเลยอ่ะ
มี
อันนี้ลักษณะปลูกอ่าไม่ไม่เรียกว่าสวนนะครับ เรียกได้ว่าพื้นที่ ที่เหลืออยู่ก็ปลูกไว้ทิ้งไว้อย่างทุเรียนต้นนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ
<laughs> เนี่ยค่ะมันต้นมาคือกันนะแต่ต้นนั้นงามกว่าค่ะ
เออมันเป็นเพราะดินหรือเป็นยังไง
มันน่าจะเป็นพันธุ์ที่เขาซื้อมา อันนี้น้องสั่งออนไลน์มาค่ะ
มีพันยังนะ
เขาว่าเป็นอะไรนะหมอนทองเตียค่ะ
มอนทองเตี้ย
เออ
พันเตี้ย
ที่ที่เขาเขาบอกมาแล้วน้องมันสั่งจากเพจมาค่ะ ก็เลยรุ่นอยู่ว่าอีอีใหญ่หรือบ่ใหญ่
ตอนนั้นนั่นก็มอนทองใช่ป่ะ
ค่ะหมอนทองค่ะ
อืม นะครับอย่างที่ผมว่านะครับบางทีเราไม่จำเป็นต้อง ไปทำสวนใหญ่โตนะครับมีพื้นที่ หลังบ้านสวนหลังบ้านก็สามารถที่จะทำ ปลูกผลไม้รากไม้ไว้กินเองกันก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ อยู่ติดกับถนนสายซับเปิบวังโป่ง เป็นถนนดำนะครับ ก็ผ่านไปผ่านมาสามารถแวะ เก็บเกี่ยวบรรยากาศนะครับร้านกาแฟร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆตรงริมทาง มาลมพัดผ่านมาโอ้โหเย็นสบายนะครับ ก็โอเคครับผมก็ให้เห็นเพียงเล็กน้อยสั้นๆนะครับสำหรับคลิปนี้ จบแล้วครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ